สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็พาเพื่อนๆมาดู ชมพู่นะคะ เป็นชมพู่ เพชร เขาเรียกว่าพันธุ์เพชรน้ำผึ้งนะคะ เป็นสายพันธุ์ที่ บ้านไร่วังพยอมได้มาประมาณ10 กว่าปีแล้วนะคะ จากบ้านที่อ่างทองนะคะ แล้วก็ตอนเอามาที่ปลูกที่นี่นะคะ ตอนนี้ติดลูกแล้วนะคะ ลูกเขาไม่มีอะไรเจาะนะคะ ช่วงนี้นะคะ จะไม่มีแมลงวันทองต่อย หรือว่า มีมวลเจาะนะคะ แต่จะมีตัวกระรอกนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะมากัดกินแบบนี้นะคะ หรือจะมีตัวแมลงไปแล้ว เป็นตัวต่อนะคะ ก็จะมาเกาะกินนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ถ้าเป็นหน้านี้นะคะ ชมพู่ จะไม่มีแมลงรบกวนโดยที่เราไม่ต้องใช้สารเคมีอะไรทั้งสิ้นนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เป็นที่โชคดีมากๆนะคะ ที่บ้านล่างพยอมตอนกิ่งนี้ไว้นะคะ นี่ค่ะ เขามีลูกนะคะ แล้วก็เขาก็ออกรากเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ประมาณแค่20 วันนะคะ เขาออกรากแล้วนะคะ ตอนแรกบ้านล่างพยอมก็ยังคิดว่า ผิดพลาด ทางการ หมัก มะพร้าวขุยมะพร้าวนะคะ ว่าหมักไม่ได้ที่หรือเปล่า ไปตอนอย่างอื่น ตอนต้นเนยถั่วไม่ออกรากเลย พอออกมาก็เป็นตุ่มเป็นปม แต่ตอนมะเดื่อฝรั่งออกดี ไปตอนเชอรี่ หวานก็ไม่ออกเลยนะคะ แต่ตอนชมพู่ออกดอกดีจัง ขอโทษค่ะ ออกรากดีจังเลยนะคะ นี่ค่ะ เต็มเลยนะคะ ปีนี้เขาติดลูกเยอะนะคะ นี่ค่ะ ลูกเล็กติดตรึมเลยนะคะ แต่ก็ไม่ได้ห่อนะคะ นี่ค่ะ ดกมากๆนะคะ ปีนี้สำหรับ ชมพู่ สายน้ำผึ้งนะคะ หรือว่าเพชรน้ำผึ้งนะคะ อันนี้ก็เป็นถ้าจะพูดไปแล้วก็จะมี ชมพู่ออกมารุ่นใหม่ๆ ที่เขาปรับปรุงพันธุ์ขึ้นมาใหม่นะคะ แต่สำหรับบ้านไร่วังพยอมเองนี้จะชอบกินพันธุ์นี้นะคะ เพราะว่ารสชาติเขาจะหวานไม่มีเปรี้ยว กัดไปจวบนี่หวานเจี๊ยบเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็ปล่อยเขาตามฤดูกาลนะคะ ก็คือไม่ได้ให้น้ำเลย แต่ ปุ๋ยก็อาจจะได้ เพราะว่า ป้าไร่วังพยอมก็ทำปุ๋ยไว้ข้างล่างนะคะ ก็ ตักตักสาดสาดวักวักลดลดนะคะ นี่ค่ะ ก็เริ่มติดลูก มีหลายรุ่นหลายขนาดนะคะ ข้างบนก็เต็มเลยนะคะนี่ค่ะ วันนี้ก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ดีใจที่ เห็นชมพู่ลูกใหญ่ๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ พวงนี้ก็ลูกใหญ่นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ที่ดีใจมากๆก็คือ นี่ค่ะ ที่ทดลองตอนนะคะ ไม่คิดว่าจะออกราก แต่เขากลับออกรากดี ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ตอนเป็นผลสำเร็จ เดี๋ยวก็จะ ลงมือตอน ว่าหน้าไหนก็ตอนได้เหมือนกันหมดนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชื่นชมยินดีกับ บ้านไร่วังพยอมนะคะ ที่ มีชมพู่ลูกใหญ่ๆหวานๆสีแดงสดๆแบบนี้นะคะ กินแล้วก็ ยังมี กิ่งตอนที่รากออกแล้วด้วยนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ